สวัสดีค่ะ แม่ครูยุพินเคร่งครัดค่ะ ตำแหน่งก็คือครูภูมิปัญญา ประธานวิสาหกิจชุมชน แล้วก็ศิลปินโอท็อปค่ะ ของเราจะเป็นชุมชนวัดศรีสุพรรณที่ทำเครื่องเงินมาอย่างยาวนาน ห้าร้อย กว่าปีค่ะ เราสืบทอดไปจากบรรพบุรุษหลวงพ่อก็เลยต้องมาตั้งศูนย์การเรียนรู้ที่วัดศรีสุพรรณเรา ซึ่งรวบรวมช่างมาอยู่ในชุมชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ลูกค้าต้องการแบบไหนเนี่ยเราก็มามาทำมาพัฒนาฝีมือกันขึ้นมาก็คือจะมีเครื่องประดับเพิ่มขึ้นมา จากขันน้ำพันรองที่สมัยก่อนเนี่ยเขาแค่ทำใช้ในครัวเรือน งานอุโบสถเงินของเราเนี่ยเป็นงานหัตถกรรมภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ เป็นงานที่เราทำด้วยมือล้วนๆเลยค่ะ เพื่อที่จะให้ลูกหลานได้สืบทอด ถึงแม้ว่าเราเป็นช่าง เราไม่ไม่อยู่แล้ว ก็ยังมีอุโบสถที่ให้ลูกหลานได้สืบทอด แล้วก็มาศึกษาเรียนรู้ค่ะ เราจะมีศูนย์เรียนรู้นะคะ อย่างโรงเรียนวัดศรีสุพรรณโรงเรียนเทศบาลนะคะ เราก็ไปสอนให้นะคะป สี่ ห้า หกเนี่ยก็จะมีวิชาหัตถกรรมเข้าไปเสริมด้วยค่ะ